กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญพระเครื่องที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของพระอุดมญาณโมลีหรือหลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโป วัดโพธิสมภรณ์จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเหรียญนี้สร้างในปีพ.ศ. 2560 นะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพนะครับแต่ว่า หลายๆท่านเวลาเห็นเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเหรียญหน้าไฟหรือว่าเหรียญ ถวายเพลิงหรือเหรียญพระราชทานเพลิงศพเนี่ยจะคิดว่าเป็นเหรียญแบบ เป็นเหรียญตายนะครับผมตามภาษาของนักเล่นนักเก็บ สะสมนะครับผมพูดง่ายๆว่าไม่ทันพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย การอธิษฐานพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับผมก็เป็นพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ถึงแม้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปเหรียญเนี่ยท่านจะไม่ได้เสกนะครับผมอย่างเช่น เหรียญละขันของหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนี่ฮะก็ได้รับการอธิษฐานจิตพิเศษ จากหลวงปู่ขาวอนาลโยหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมในพิธีนะครับผม เหรียญของหลวงปู่จันทร์ศรีรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึก พระราชทานเพลิงศพนะครับแต่ว่าก็ได้รับการอธิษฐานจิตจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายแบบอย่างคับคั่งเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะรายละเอียดของเหรียญนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ เหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมของหลวงปู่จันทร์ศรีนี่มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 กว่านะครับผมนับจากเหรียญรุ่นแรกนะครับผมแต่ว่าท่านก็ไม่ได้สร้างเหรียญอย่างพร่ำเพรื่อนะครับผมไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านอย่างง่ายๆครับผมถ้าไม่มีวาระพิเศษจริงๆนะครับผม จนถึงเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะเรียกได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของท่านเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ทันการอธิษฐานจิตของหลวงปู่นะครับผมแต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายก็ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับผม นี่ฮะรูปลักษณ์เหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ครับผมเป็นลักษณะของหลวงปู่ จันทร์ศรีนะครับผมยิ้ม ด้วยความเมตตานะครับผมในลักษณะ หน้าผินไปด้านฝั่งซ้ายมือเราฝั่งขวามือของหลวงปู่นะครับผมเล็กน้อยนะครับผมนี่ฮะด้านล่างก็จะเขียนสมณศักดิ์ของท่าน อยู่ที่ พระอุดมโมลี นะครับผมนี่ฮะหลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโปนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นรูป บุษบกนะครับผม จะเป็นรูปบุษบก รูปนก หัสดีลิงนะครับผมซึ่งเป็นการให้เกียรติสูงสุดนะครับผมพระผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่า เจ้านายที่ มีตำแหน่งหน้าที่สูงนะครับผมการให้เกียรติสูงสุดก็คือการทำบุษบกรูปนกหัสดีลิงนะครับผมนี่ฮะ ตามแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ เป็นคาถา นกยุงทองนะครับผมหัวใจยุงทองหรือโมรปริตนะครับผมนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ศักราช ของเหรียญปีพ.ศ. 2560 ครับ ที่ระลึก งานพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่จันทร์ศรีนี่ท่านก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่องค์หนึ่งนะครับผมในสายที่เป็นปฏิปทาลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นในยุคแรกๆนะครับผมแต่ว่าท่านเพิ่งมามรณภาพเพราะว่าอายุ พรรษาอายุสังขารของท่านเนี่ยยืนยาวนะครับผมเกือบแทบจะเรียกว่าเป็น100 ปีนะครับผม เพิ่งจะมา ละสังขารเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เองนะครับผม เหรียญก็คงจะไม่มีเหรียญปลอมนะครับผม แต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับบางเรื่องก็พูดยากเหมือนกัน บางครั้งนี่คิดว่าเหรียญจะไม่มีปลอมไปไปมามาพอในชั้นหลังพอมีประสบการณ์ได้รับความนิยมมากๆนะครับผมหลายๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ มีของปลอมเกิดขึ้นนะครับผมแม้แต่ในเหรียญตายบางของครูบาอาจารย์ก็ตามนะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดข้างนะฮะ ลักษณะ ของการตัดข้างเหรียญนะครับผม ถือว่าเป็นเทปในการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไม่เน้นหนักเรื่องของราคานะครับผม บางครั้งก็เป็นพระที่มีค่านิยมทางการตลาดนะบางอัน บางอย่างครับก็เป็นเหรียญแบบทั่วๆไปนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ